หอม อยากจะให้มันหวานฉ่ำอร่อย ต้องสูตรนี้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับสำหรับมะละกอที่มันสุกแล้ว มีวิธีที่จะตัดแบบเอาไปกินให้มันแบบหวานอร่อยเลย เรียกวิธีนี้ว่าวิธีการตัดหัว ซึ่งเป็นเคล็ดลับของแม่ยาย วิธีการตัดหัวจะทำให้มันหวานอร่อยได้ มีวิธีการอย่างไรไปชมด้วยกันเลยครับ ได้เวลาแล้วครับมะละกอต้นนี้ดกมากนะครับ ดูครับ โน่นเลยแล้วก็ต้นมันโน้มเอียงไปฝั่งโน้นนะครับ ผมก็เลยกลัวว่าเขาจะล้มครับ ก็เลยเอาเชือกนะครับ มาผูกเขาเอาไว้ ปรากฏว่ามันสุกครับเนี่ยครับ มันมีอีกลูกหนึ่งนะครับ ที่ผมตัดไปก่อนหน้านี้ แล้วผมก็ทำตามวิธีที่แม่ยายผมแนะนำปรากฏว่ามันหวานฉ่ำอร่อยจริง ๆ ครับ ผมก็เลยอยากจะมาถ่ายทอดวิธีการนี้ให้กับพี่ๆเกษตรกรทุกท่านนะครับ อันดับแรกผมจะตัดเลยนี่นะครับ พันธุ์นี้เรียกว่าพันธุ์แขกนวลดำเนินนะครับนี่ครับ ว้าว โอ้โหดูครับลูกใหญ่มากเลย วิธีการต่อไปนี้เป็นวิธีการแบบของคนโบราณนะครับ แม่ยายผมบอกว่าเวลาเราตัดมะละกอมาเนี่ยเราจะต้องตัดหัวมะละกอเพื่อที่จะให้มะละกอสุกเนี่ยมันหวานอร่อยหวานฉ่ำเลย ตัดหัวยังไงครับ ก็นี่แบบนี้นะครับ แม่ยายผมบอกนี่ไงครับ ตัดหัวที่ตรงนี้ทิ้งเลยครับ นี่ เพราะแม่ยายผมบอกว่ายางของมันจะอยู่ที่ตรงนี้ นะครับ เราตัดทิ้งไปเลย แล้วก็ปล่อยเอาไว้ประมาณ1คืนครับ หลังจากผ่าน1คืนไป เราค่อยนำมารับประทาน มันจะหวานฉ่ำอร่อย อันนี้เป็นสูตรของแม่ยายของผมเองครับ เป็นสูตรโบราณนะครับ มะละกอกินสุกที่มันหวานฉ่ำอร่อย มันก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยนะครับ สายพันธุ์ที่กินสุกแล้วมันหวานฉ่ำอร่อย นั่นก็คือสายพันธุ์ฮอลแลนด์ครับมะละกอฮอลแลนด์เนี่ยกินสุกเนี่ยหวานฉ่ำอร่อยเลยครับ แต่ว่าวิธีที่ผมนำเสนอนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่เราจะใช้ได้กับมะละกอทุกสายพันธุ์ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ